สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับ Morning Tarot Channel Channel นี้เป็นการทำนายดวงโดยการอ่านตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ ลัคนาราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเดือนกรกฎาคม 2566 ชาวลัคนาราศีตุลจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้าง จะมีโชคอะไรเข้ามาบ้างมาดูกันนะคะ การดูเป็นการดูโดยรวมนะคะ อาจจะมีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรง ของใครเลยก็ได้ ก่อนชมคลิปวิดีโอนี้โปรดพิมพ์ตัวเลข 999 เพื่อเปิดพลังงานบางส่วนในตัวของคุณนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู ตัวตนใบแรก ได้ Queen of Pentacles ค่ะ ความสุขสำเร็จสมหวัง ความร่ำรวย เป็นช่วงที่กำลังใช้เงินแบบสบายใจหรือมีเงินเข้ามามากมาย Two of Pentacles เป็นการปรับสมดุลหรืออาจจะมีการ ได้รายรับ หรือรายจ่ายพอๆกัน ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ King of Pentacles ความเป็นคู่ขึ้นนะคะ King of Pentacles กับ Queen of Pentacles คุณทั้งคู่อาจจะเป็น คู่ทรัพย์คู่โชค แล้วก็เป็นคู่ที่ เกิดมาคู่กัน อาจจะเป็น ตามกันมาตั้งแต่ชาติไหนหรือเปล่า เพราะความเป็นคู่ขึ้นก็คือคู่โซเมตนะคะ King กับ Queen มีความเป็นคู่ขึ้น The Death The Death จะมีการเริ่มต้นใหม่ Seven of Cups อาจจะมีโปรเจกต์อะไรที่คุณต้องทำร่วมกันก็ได้ค่ะ หรือจะตอนนี้คุณกำลังคิดจะทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ มีความฝันที่จะสร้างอะไรใหม่ๆ อาจจะเกี่ยวกับการงานการเงินก็ได้นะคะ Five of Cups อาจจะมีสถานการณ์ บางสิ่งบางอย่าง หรือในเรื่องของปัญหาบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณรู้สึก สูญเสีย รู้สึกว่า เสียดายสิ่งที่จะต้อง สูญเสีย สิ่งที่จะต้อง ที่มันจบจากกันไป หรือสิ่งที่คุณ ไม่อยากจะจากไปอะไรประมาณนี้ค่ะ Eight of Swords เหมือนกังวลกลัวกับสิ่งที่ยังตัดสินใจไม่ได้ หรือยังคิดไม่ตก ยังหาทางออกไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ Seven of Swords เหมือนรู้สึกคุณไม่มั่นใจยังไม่ให้ใจยังไม่ทำอะไรเต็มร้อยอ่ะ คือยังกักกักอยู่ยังกลัว กับสิ่งที่คุณคิดว่ามันจะ ไม่ยั่งยืนไม่ เหมือนกับ คุณกังวลมากๆค่ะสิ่งที่คุณกำลังจะทำอยู่ตอนนี้ Three of Pentacles แต่คุณจะได้รับคำตอบจะได้รับ การ อาจจะมีการเซ็นสัญญาอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือไม่คุณก็กำลังพูดคุยปรึกษาในเรื่องของหน้าที่การงาน ในเรื่องของที่คุณ โฟกัสอยู่ตอนนี้ค่ะ Five of Pentacles อาจจะมีอุปสรรคเข้ามาบ้างเป็นสถานการณ์ของความยากลำบาก อาจจะในเรื่องของการเงินก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเจาะลึก เดี๋ยวนะก่อน เดี๋ยวเรา ถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์คุณจะ เจอคู่ soulmate หรือถ้าคุณคบอยู่ตอนนี้เขาก็คือคู่ soulmate ของคุณคุณ คือคู่แท้ที่คุณ ตอนนี้คุณกำลังเหมือนกับ balance ความสัมพันธ์กันอยู่แล้วก็ เป็นช่วงที่คุณมีโปรเจกต์ในหัวอยากจะ คิดที่จะทำอะไรหลายๆอย่างอะค่ะ เนี่ยค่ะมันมีทั้ง ไปเที่ยวก็ได้ทำงานก็ได้ออกไปเดินทางก็ได้ หรือ หลายๆเรื่องหลายๆอย่างเลยค่ะ เป็นช่วงที่กำลังคิดมากเครียดแล้วก็ ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไร แต่ที่หนิงมองอ่ะคุณอาจจะได้เริ่มต้นกับเรื่องของการงานใหม่ เพราะว่ามันต้องมีการจบจากสิ่งเดิมแต่หนิงไม่รู้ว่าคุณต้องจบกับอะไรในเรื่องของการงานหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นเรื่องของการเงินต้องไปจบกับสิ่งหนึ่งแล้วก็เริ่มทำอีกสิ่งหนึ่งเริ่มทำโปรเจกต์ใหม่อะไรเงี้ยค่ะ คุณทั้งคู่นะคะ อยู่ด้วยกันแล้วยิ่งรวยอ่ะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคุณทั้งคู่อยู่ด้วยกันยิ่งรวย ค่ะแล้วก็มีเรื่องที่ ไม่ไว้วางใจกันบ้างในบางครั้ง ถ้าคุณเป็นผู้หญิง เขาคนนั้นจะเหมือนแบบกังวลในตัวคุณแล้วก็ เหมือนแอบหึงคุณอยู่อ่ะ กลัวคุณจะไปมีคนใหม่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณเป็นผู้ชายเขาก็รู้สึกว่าคุณมีกิ๊กกักหรือเปล่าเนี่ยความรู้สึก ตอนนี้คือความรู้สึก Eight of Swords ความรู้สึกเหมือนคุณ เหมือนตัวคุณแบบมีออร่ามี คุณเป็นคนแบบเหมือนเจ้าเสน่ห์เนาะเขาก็รู้สึก คนของคุณอะรู้สึกตอนนี้รู้สึกคือ Eight of Swords เป็นความรู้สึก แต่ไม่ใช่เรื่องที่เห็นที่เป็นจริงที่เป็นณปัจจุบัน เขาแค่รู้สึก คุณทั้งคู่เหมือนกำลังปรับความเข้าใจกันอยู่ด้วยปรับความสัมพันธ์ balance ความสัมพันธ์ อาจจะเป็นแบบว่างอนกันอะไรกันด้วยเรื่องที่คิดไปเอง เลยต้องมาปรับความสัมพันธ์กันใหม่คุยกันใหม่ คุยแล้วก็จะได้จบกับความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆที่มัน toxic ที่มันยากลำบากที่มันไปต่อกันในความสัมพันธ์ไม่ได้เนี่ยคุณจะได้เริ่มกันใหม่อะไรเงี้ยค่ะ เริ่มในความฝันของกันและกันเริ่มออกไปใช้ชีวิตเดิน อาจจะไปมี plan ไปเที่ยวไป อะไรใหม่ๆเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นคนโสด คุณจะได้เจอกับ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะได้เจอกับผู้ชายที่ มั่งคั่งร่ำรวยแล้วก็เป็นคนโปรไฟล์ดีเป็นคนพ่อบุญทุ่มค่ะอยากได้อะไรเขาจะจัดให้หมดแต่คนคนนั้นเขาอาจจะ อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากของเขาอยู่ตอนนี้เขาอาจจะมีการ ตัวของเขาเองเขาอาจจะมี toxic ในเรื่องของความรักมาทำให้เขายังกังวลในเรื่องของความรักเขายังนิ่งๆในเรื่องของความรัก ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะเจอกับผู้หญิงที่โปรไฟล์ดีสวย มีเสน่ห์เธอคนนั้นอาจจะมี toxic ในเรื่องของความรักมา มีการจบจากเลิกลา เนี่ยค่ะ อาจจะประมาณนี้แล้วเขาก็ เธอคนนั้นอาจจะยังแบบว่ายังติดกับความ ยังมองเห็นความรักเป็นเรื่องยากเขายังเธอยังแบบว่ายังเสียใจ ยังคิดถึงเรื่องเก่าๆทุกครั้งถ้าเธอคนนั้นอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าคนโสดนะถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะเจอผู้หญิงที่เขา มีความเศร้าอยู่ตอนเนี้ย เขากำลังเศร้าในเรื่องความรักที่ผ่านมาอะไรอย่างงี้ก็ได้ หรือกับในเรื่องของตัวของเขาเองที่มีอาจจะมีในเรื่องของการงานการเงินเกิดขึ้นทำให้เขาแบบ ยัง move on ไม่ได้ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่อง ของงานนะคะ งานของคุณจะเป็นยังไงในเดือนกรกฎาคมนี้คะ ชาวลัคนาราศีตุล Six of Swords เป็นการโยกย้ายที่อยู่ เป็นการเดินทางเป็นการโยกย้ายเนี่ยค่ะ เก็บกระเป๋าขึ้นเรือเพื่อเดินทาง โยกย้ายหมายถึงว่าย้ายจากที่ที่ แห้งแล้งที่ มันทำมาหากินลำบากหรืออยู่ลำบากหรือ เป็นความอึดอัด แล้วย้ายไปอยู่ที่ใหม่ อาจจะไปทำมาหากินที่อื่น ย้ายถิ่นฐาน หรืออาจจะเดินทางไปไปกลับๆก็ได้ ประมาณนี้ Nine of Wands คุณ งานของคุณ ช่วงนี้คุณเหมือนกำลังยังไม่ตัดสินใจอะไร ยังมองยัง พินิจพิเคราะห์ถึงในเรื่องของการงานอ่ะ คุณกำลังเก็บรายละเอียดกำลังมองถึงว่าต้องทำยังไงต้อง ทำปกเหมือนกับคุณเนี่ยวางโปรเจกต์งานไว้ใช่ไหมคะ แล้วคุณก็กำลังแบบว่า เขาเรียกอะไร ตึกตองไต่ตอง กำลังคัดกรองกำลังดูรายละเอียดของมันอยู่อะไรเงี้ย The Fool แต่การงานคุณจะราบรื่นค่ะ คุณจะรู้สึกว่าจะหลุดออกจากสถานการณ์ที่มัน ตึงเครียดอึดอัด แล้วก็รู้สึกว่าเรื่องต่างๆที่คุณได้รับมาที่คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อย มันยากลำบาก มัน รู้สึกอะไรก็ติดขัดไปหมดอะไรเงี้ย คุณจะได้รับงานที่แบบทำให้คุณสบายตัวขึ้น ทำให้คุณสบายใจขึ้น ทำให้คุณได้รับสิ่งใหม่ๆ นะคะ เป็น ประมาณนี้ Eight of Cups เหมือนคุณกำลัง move on จากที่ที่คุณ อยู่ตอนนี้หรือบางคนบางท่านน่ะ move on จากสิ่งเดิมๆ สิ่งเก่าๆแล้วค่ะตอนนี้ ไปสู่หนทางที่มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น มีแสงสว่าง มีความสำเร็จ มากขึ้น จากที่เดิมอะไรเงี้ยค่ะ ที่เดิมที่คุณอยู่อาจจะ คุณไม่ไหวแล้วอ่ะ คุณต้องละทิ้งแล้วอ่ะ หรือไม่คุณก็เบื่อหน่ายอะไรแบบนี้ค่ะ Page of Swords เหมือนคุณตัดสินใจดีแล้วค่ะ ศึกษาพิจารณาไต่ตองใคร่ครวญ อย่างถี่ถ้วนแล้วอ่ะ คุณตัดสินใจเด็ดขาดแล้วเนี่ยค่ะ ในเรื่องของการงานนะ น่าจะต้อง ถ้าเป็นที่ทำงานคุณอาจจะได้เปลี่ยนที่ทำงานใหม่ก็ได้ หรืออาจจะมีการ โยกย้าย จากตำแหน่งหนึ่งไปสู่ตำแหน่งหนึ่ง หรืออาจจะเป็น ที่เก่าไปเป็นที่ใหม่เลยก็ได้ แต่มันจะไปสู่ความสำเร็จนะคะ เพราะนี้คือเป็นเด็ก ถือดาบ เด็กถือดาบ คือมั่นใจตัวเองอะ มั่นใจตัวเองในการตัดสินใจ ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของชาวลัคนาราศีตุล ในเดือนกรกฎาคม Knight of Wands จะมีการได้เริ่มต้นทำอะไรเกี่ยวกับ การลงทุน เด็กถือเหรียญ คุณจะได้รับโอกาสในเรื่องของการเงิน หรืออาจจะได้รับเงินก็ได้ The Lover เงินในสายงานที่คุณรัก หรืออาจจะมีการ ใช้เงิน อาจจะมีการใช้เงินกับเรื่องของความรัก อาจจะมีการได้ต้องเสียเงิน เด็กถือเหรียญไม่เยอะค่ะ นิดๆหน่อยๆ Strength อาจจะไป Strength Judgment เหมือนคุณรู้สึกมันถึงเวลาที่คุณจะต้องเอาใจใส่คนรัก ต้องไปเปย์คนรักบ้าง พากันไปเที่ยว พากันดินเนอร์ ต้องเอาใจใส่กับคนรักอะไรแบบนี้ เหมือนกับคุณ จะต้องได้เสียเงินในเรื่องของความรัก อาจจะ เหมือนกับว่า หรือบางคนบางท่านอาจก็จะเป็นประมาณว่า คุณจะได้รับเงินก็ได้ค่ะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องได้รับ มันเป็นโอกาส ไม่ใช่โอกาส มันเป็น เขาเรียกอะไรอะ <laughs> Judgment มันเกี่ยวกับจิตวิญญาณ เกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณอาจจะได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะให้โชคคุณก็ได้นะ ให้โชคคุณ คุณอาจจะโชคดีในเรื่องของการเงินก็ได้ค่ะ Strength คุณเป็นคนเก่งค่ะ เป็นคนที่หยิบจับอะไรก็ได้เงินอยู่แล้ว เพราะคิงกับควีนนี่คือ คู่ของคุณอะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายหาเงินเก่งทั้งคู่ ค่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรเราไหมคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรชาวลัคนาราศีตุลคะ เชง เปิดหัวใจ เปิดความคิดเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เปลี่ยนตัวเอง เพื่อรับสิ่งใหม่ๆด้วย ก็เหมือนประมาณว่าโชคมันมาแล้ว สิ่งดีๆมาแล้ว คุณแค่ต้องเปลี่ยนตัวเอง บางทีอะไรที่มันเก่าๆเดิมๆ มันไม่สามารถเปลี่ยนได้ ถ้าคุณไม่ออกมาจากคอมฟอร์ตโซนเพื่อเติบโตเพื่อให้มันดีขึ้น บางทีบางครั้งมันต้องมีการเปลี่ยนนะคะ อาจจะบางท่านอาจจะเล็กๆน้อยๆเปลี่ยนใหม่จัดโต๊ะใหม่อะไรใหม่เกี่ยวหรืออาจจะไป เสริมสวยตัดผมใหม่เปลี่ยนสีผมใหม่อะไรเงี้ยค่ะเชงคือการเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนใจเปลี่ยนแปลง เคลม เงียบสงบ ทุกๆปัญหาทุกๆอย่างที่มัน เป็นสถานการณ์ยากลำบากเมื่อผ่านศึกสงครามเมื่อเราผ่านกับความทุกข์ผ่านกับเรื่องราวที่มันแย่ๆเรื่องราวที่มัน เขาเรียกอะไรอ่ะทะเลาะเบาะแว้งหรืออะไรสักอย่าง มันจะมีการสงบ เหมือนพายุมาเดี๋ยวมันก็ต้องสงบพายุก็หมายถึงอุปสรรค เดี๋ยวมันก็สงบเดี๋ยวมันก็จบ ขอให้เรารอกับมันได้แล้วก็พยายามทำใจกับมันได้บางสิ่งบางอย่างเรา ไปควบคุมมันไม่ได้ ค่ะ ค่ะเคม สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกประมาณนี้ อีก2ใบนะคะ Change Cross เป็นการเริ่มต้นใหม่เหมือนกัน เนี่ยค่ะ นี่ก็เริ่มต้นใหม่นี่ก็เปลี่ยนแปลงก็เริ่มต้นใหม่ นี่ก็เหมือนรอให้ชีวิตที่มันแย่ๆสงบลงไปก่อน แล้วเพื่อเริ่มต้นใหม่คุณจะต้องเป็นเหมือนดวงอาทิตย์อะค่ะ ดวงอาทิตย์คือการเริ่มต้นใหม่ได้เสมอคือขึ้นทุกๆวันอะ เริ่มต้นใหม่เปลี่ยนตัวเองปรับเปลี่ยนตัวเองได้ตลอด แล้วก็มีแสงสว่างตลอดเนี้ยไม่ต้องกลัวคุณต้องทำตัวให้เหมือนพระอาทิตย์ มีแสงมีความรู้มีความอบอุ่นในตัวเอง ยังไงอ่ะ ก็ต้องแบบว่าสู้กับทุกวันน่ะเจออะไรก็ช่างมันเถอะอะไรเงี้ยคุณสามารถรับมือได้ หรือไม่ก็ต้องออกจากประตู กล้าที่จะออกไปจากประตูเนี้ย เลือกต้องเลือกอะไรเงี้ยเหมือนเลือกกุญแจให้ถูกบาน เลือกให้ถูกดอกเพื่อเปิดประตูบานนี้แต่คุณต้องเปลี่ยนอะเชงอันนี้ก็เชงเชงคือการเปลี่ยนการเริ่มต้น โอ้ move on อันนี้ก็เหมือนกันค่ะออกเดินทางสู่เส้นทางของตัวเองเพื่อที่จะไปสู่ความสำเร็จ ก็เหมือนคุณถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงถ้าไม่มีการออกจากที่สิ่งเดิมๆเพื่อไปสู่แนวทางของตัวเองมันก็จะทำให้คุณเนี่ยเหมือนเจอสถานการณ์อยู่ตอนนี้คือเครียดคิดมากวิตกกังวล กับสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้น เหมือนกับ Strength คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองในความแข็งแกร่งในความฉลาด ในความที่ คุณทำได้อะคุณต้องเชื่อตัวเองอะ แต่คุณน่าจะได้เริ่มต้นงานใหม่นะเพื่อไปสู่ เงินที่มันรออยู่อะ Nine of Wands อะ สู้กับมันสู้เพื่อให้ได้ สิ่งที่ปรารถนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูช่วงเลขเด่นนำโชคกันนะคะ เลขเด่นนำโชค เลขเด่นนำโชคของ ชาวลัคนาราศีตุล ในเดือนกรกฎาคมนี้ ได้เลข7ค่ะ ได้เลข6ได้เลข10เลข7เลข6แล้วก็เลข10นะคะอาจจะเป็นเลขดีๆหรือวันดีๆ ของคุณก็ได้หรือช่วงนี้คุณจะเห็นเลขเหล่านี้ ค่ะก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังจนจบคลิปนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆถ้าช่วยอย่ากดข้ามโฆษณาให้ช่องหนิงทาโร่นะคะก็ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องหนิงหมอหนิงทาโร่ Channel ด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ